เสน่ห์ที่เหลือล้นของพรอันแสงสว่าง พระราชวังเคียงบก พระราชวังที่แสนอลังการและเก่าแก่ที่สุดในกรุงโซล มรดกโลกทางวัฒนธรรมที่แสนมีคุณค่า และเป็นพระราชวังที่เก่าแก่ที่สุดของเกาหลีที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วโลก พระราชวังเคียงบก รับรองว่าถ้าคุณได้สัมผัสจะเหมือนได้ย้อนยุคอดีตวันเวลาในสมัยราชวงศ์โชซอนเลยนะครับ พระราชวังเคียงบก ปัจจุบันได้กลายเป็นสัญลักษณ์แลนด์มาร์คของผู้มาเยือนไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม พระราชวังเคียงบกถูกสร้างในปี 1394 ในสมัยพระเจ้าแทโจ ราชวงศ์ชอนซอน สมัยก่อนนั้นมีตำหนักต่างๆ มากกว่า 500 หลังเลยทีเดียว ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นการพักผ่อนของพระมหากษัตริย์และขุนนาง แต่ก็มีเหตุการณ์ภายในในตัวของราชวังนี้ได้ถูกญี่ปุ่นมาลุกราน ก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้ตำหนักและอาคารส่วนใหญ่ถูกเผา ถูกทำลายไม่เหลือซาก จะเหลือก็แค่เพียง 10 หลังเท่านั้น และต่อมาในปีคริสตศักราช 1990 ก็ได้ถูกดำเนินการฟื้นฟูอย่างเต็มรูปแบบ ทำให้ที่นี่กลายเป็นพระราชวังที่สวยงามตระการตายิ่งใหญ่ในปัจจุบันนะครับ คำว่าเคียงบกกุ๊กหมายถึงพระราชวังแห่งแสงสว่าง และมีเสน่ห์ที่น่าค้นหา ในพระราชวังแห่งนี้ก็คือมีสถาปัตยกรรมต่างๆ มีความสวยงามมากมาย ความแปลกตา แฝงไปด้วยมนต์เสน่ห์ที่น่าหลงใหลอย่างมาก อย่างพระที่นั่งคึนจองวอนและศาลาเคียงฮุยลูอยู่บริเวณสระน้ำ ซึ่งรอบๆตัวสระน้ำนั้นมีบรรยากาศที่สวยงามมาก และถัดไปบริเวณประตูก็สามารถเดินผ่านไปถึงถนนซัมจองดองกึงได้อีกด้วยนะครับ ซึ่งก็มีร้านขายชุดฮันบกอันเก่าแก่ให้เลือกชมอีกมากมายนะครับ ใครที่ชื่นชอบประวัติศาสตร์ของเกาหลี หรืออยากมาสัมผัสกับชุดฮันบกแบบแท้จริง ต้องไม่พลาดเลยนะครับ ยิ่งถ้าใครชื่นชอบในงานเสพศิลปะที่แห่งนี้ถือว่าตอบโจทย์อย่างยิ่งเลยนะครับ มาแล้วคุณจะได้สัมผัสวัฒนธรรม วิถีชีวิต และความเป็นเกาหลีอย่างแท้จริงนะครับ และเพื่อความดื่มด่ำความงาม สัมผัสกับวัฒนธรรมบรรยากาศย้อนยุคในพระราชวังแห่งนี้ ก็เสียค่าเช่าชมเพียง 3,000 วอนเท่านั้นเองนะครับ หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ 80 บาทนะครับ ราคานี้เข้าชมได้สำหรับผู้ใหญ่